เฮ้ทุกคนสวัสดีค่ะวันนี้ค่ะเราจะมาทำ vlog หนึ่งวันนะคะ ก็คือวันนี้เราจะไปหาคุณแม่แล้วก็คุณพ่อกันนะคะที่ยโสกันนะคะ ตอนนี้ก็เตรียมตัวแล้วนะคะ ก็ขออนุญาตไปเตรียมตัวเตรียมชุดเตรียมชุดไทยไป จะไปวันนี้วันที่29แล้วก็มาวันที่1นะคะคุณพ่อจะมาส่ง แต่วันนี้เราจะไปคนเดียวค่ะ เป็นการเดินทางคนเดียวนะคะขึ้นรถตู้เป็นครั้งแรกนะคะที่ ลองไปคนเดียวดูนะคะ คือสู้มากเลยค่ะ ก็ไม่เคยไปคนเดียวสักครั้งหนึ่ง แต่ว่าครั้งนี้จะไล่ไปแล้วค่ะ งั้นขออนุญาตไปแต่งตัวแล้วก็ไปเตรียมของก่อนนะคะ ก็จะไปช่วง9 โมงนะคะ ตอนนี้7 โมง10 20แล้วค่ะ ขออนุญาตไปก่อนนะคะ เจอกันตอน ที่ขนส่งเลย โอเค เจอกันค่ะ <laughs> เฮ้ยทุกคนตอนนี้ก็9 โมง 15แล้วนะคะ ก็รอคุณป้าอยู่นะคะ รอลุงก่อนนะคะ เพราะว่าจะ พาไปส่งนะคะ ที่ขนส่งก็ตอนนี้สวยแล้วนะคะ ก็ได้กระเป๋าไปทั้งหมดกี่กระเป๋าคะ3กระเป๋าค่ะ ตอนแรกว่าจะ2กระเป๋า สรุปต้องมีเสื้อแขนยาวแล้วก็ชุด แล้วก็เครื่องสำอางกระเป๋าหนึ่งค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวให้ดูเลย ก็คือเลิศมากนะคะ ขออนุญาตรอแล้วก็ไปเจอกันที่ขนส่งเลยนะคะ เลิศมาก
มันสิเบิดเด้เอามาหยำเบิ่ง
ถึงแล้วนะคะทุกคนบ้านแม่
ไปกดในตู้เย็นก็ได้ลูก
ข้างหลังเขาล่างตูด
ตอนนี้ก็กินข้าวทำอะไรเสร็จอะไรหมดเยอะมากวันนี้ก็ทำอะไรของเยอะแยะมากเลยค่ะทุกคน ต่อไปก็จะไปอาบน้ำก่อนนะ มาก อาบน้ำเสร็จแล้วนะคะก็จะจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย